อ่ะคู่ปิดท้ายครับสำหรับเด็ดมวยเดือดประจำค่ำคืนนี้ครับ ดูดีๆครับถือว่าเป็นตัวจี๊ดตัวแกร่งเลยนะครับทางด้านของปัสคาล เวียดนามมวยไทยครับ ครบเครื่องทีเดียวครับซ้ายด้วยนะครับทางด้านของปัสคาล
แหมต่างคนต่างหลุดครับ เบคแฮมนี่จุดเด่นก็คือการได้สองการนะครับซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ เป็นข้อได้เปรียบครับบางทีนี่คู่ชกจับทางไม่ถูก โอ้โห เข่ากระดิกเลยครับหมัดขวา
สังเกตดูให้ดีครับฮุกซ้ายฮุกขวาหน้าหมัดนี่น่ากลัวครับทางด้านของเบคแฮมเคาะสั้นๆนะครับ อย่างที่คุณมารุตเรียนไว้ครับเป็นมวยสองกาดนะครับ
ต่างคนต่างบิดครับดูครับบิดไปบิดมากรรมการต้องแยกออกมาก่อนครับ
นักมวยชาวต่างชาตินาทีนี้สมัยนี้ยุคนี้นี่แม่ อย่าไปล้อเล่นนะครับ แกร่งและ เก่งด้วยนะครับต้องพูดอย่างนี้ครับเป็นทุกลูกครับ ลูกกันลูกบล็อกลูกไล่แขน ก็ครูมวยคนไทยแล้วครับไปอยู่ทั่วทุกมุมโลกครับ มวยไทยก้องโลกไปแล้วครับไม่ครับขวาจิ้มขวาครับ
วงในยังมีสะบัดศอกนะครับเบคแฮม ทีไปที่หัวเข่าครับปัสคาว ขยับไปจะเอาคืนเลยครับเบคแฮมโอ้โห
เอาครับ
แม่สีแดงขึ้นมาเลยครับบริเวณชายโครง
ใครไวใครแม่นกว่ากันครับคู่นี้ แม่ปัดข่าวดูเหมือนจะ มั่นใจตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่าครับดูจะหลวมหลวมย่ามใจยังไงไม่ทราบครับ
โอ้โหแข้งซ้ายมาแล้วครับเฉียดไปนิดเดียว
อยู่บนสังเวียนนี่อย่าไปประเมินคู่ต่อสู้ต่ำครับ เผลอไม่ได้ครับอาวุธแม่ไม้มวยไทยนะครับ นี่ครับสลับการ์ดเป็นมวยซ้ายเลยครับทางด้านของเบคแฮม
จะกระโดดเตะนะครับไปสักครู่อ้าวเจอหมัดขวาอีกแล้ว
อ่าเป็นมวยขวาอีกแล้วครับ แม่ปาดข่าวชักงงครับ
อ้าวเข้ามาต่อยลุยเข้ามาต่อยนี่เบคแฮมต้องระวังให้ดีโอ้โหกระโดดต่อยครับ มาหลากหลายรูปแบบเลยครับปาสคาล ทีมงานเวนัมมวยไทยวันนั้นก็มีคริส สประพินเลยครับมาอยู่ที่มุมครับอดีตแชมป์สหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก ในทีมงานของเวนัมมวยไทยครับ
พูดจาภาษาไทยชัดเจนครับคิดสวรพิโอ้ยนี่ครับหลุดเตะเข้ายอดหน้าเลยครับ ลอดใต้ท้องแขนเข้าไป
แหมเริ่มจะโมโหแล้วครับ
ดูจังหวะของเบคแฮมนะครับ
แข้งขวา เปลี่ยนเป็นมวยซ้ายนะครับวางแข้งซ้ายโอ้โหซ้ายทีขวาที โอ้ยระวังครับแม่เจอหมัดของปาสคาครับ
เอาครับโดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกันครับ อื
ต้องรีบกอดเลย
ม
โอ้โหมีได้ลุ้นเหมือนกันครับ
อ้าวยังไงครับ
กรรมการเตือนนะครับอย่าเหนียวเชือก กระโดดต่อยครับซูเปอร์แมนพัน ได้หมัดหนึ่งนี่ดูเหมือนว่าจะเรียกความมั่นใจกลับคืนมาแล้วครับ
ดูจังหวะถอยตั้งรับของเบคแฮมให้ดีครับ ดึงขาก้าวถอยหลังนะครับ ไม่ใช่ถอยแบบแหมไม่มีทรงนะครับ ถอยแบบพร้อมที่จะสาดนะครับ
ดูครับไล่แขนรัดแขนครับ โดนเททิ้งลงไป โอ้โหจะกระโดดตีเข่า
แม่ไปเล่นท่ายากครับปาสคาว เล่นท่ายากนี่ใช้พลังงานเยอะนะครับ
เสียงคริส สวรพินก็บอกให้เดินเลยครับ
เจอกับเบคแฮมนี่ชกยากครับดูครับดึงนี่ครับสองการนี่ครับเตะเตะเข้ายอดหน้าเลยนะครับโอ้ย
โอ้โห ดูครับกระเด็นกระดอนเป็นลูกชิ้นปลาเลยครับตอนนี้
หลอกจะขยับออกหมัดที่ไหนได้แข้งมาครับ
ดูจังหวะสอดแขนจังหวะไล่แขนของเบคแฮมครับ โอ้โหเข้าไปเจอหมัดขวา อ่าให้เบคแฮมเดินเข้ามาบ้างครับ แหมหมัดซ้ายลักต่อยทำได้ดีครับ
นี่ครับลูกลักไก่แบบนี้ครับ มัวแต่พะวงแข้งที่ไหนได้ครับ อืมโดนกระแทกแยบอีกแล้ว โอ้กลายเป็นมวยจุกจิกไปเลยนะครับเบคแฮมดูครับ กดดันปาสคาว
ใส่กันเต็มคาราเบลเลยครับว่ากันอย่างนั้น
อาจจะไม่บูล้างผลาญแบบใส่กันยับนะครับแต่ว่านี่ครับจังหวะฝีมือของเบคแฮมใช่ไหม
โอ้ย
นี่ครับสลับการ์ดแล้วก็ถอย พร้อมที่จะรุกนะครับ อือหือ ปาสคาวก็สู้ดีเหลือเกินครับ แต่เหมือนจะคุมอารมณ์ไม่ได้ครับปาสคาวอย่างว่าครับ เจอลูกจุกจิกเจอลูกกวนใจเข้าไปหงุดหงิดนะครับดูครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับแข้ง
แห่เสียงดังฟังชัดครับแข้งขวาของเบคแฮม
กดเข้าไปแต่ละดอก
โอ้โห ปาสคาลก็ทนทายาทเลยครับ
แม่ เจอกับคนอื่นนี่ปัสคาวอาจจะหลอกเตะหลอกจิ้มนะครับแต่ว่าเจอกับเบคแฮมดูครับ วันนี้ไม่เล่นด้วยครับนิ่งๆครับ นี่ครับยั่วและศาสตร์ยั่วและศาสตร์ครับแย่แล้วถีบครับ
ดูเหมือนว่าจะจับจังหวะได้หมดเลยครับสำหรับเบคแฮมเขาใหญ่อาร์ทรีรีสอร์ทครับ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นนะครับรายนี้ โอ้โหเข้ามาโดนอีกแล้ว
วางดอกนี้แม่ จุกแทนเลยครับโดนเข้าไป สายโอ้โหเต็มลำตัวครับแม่หยุดเลยครับหยุดเลยครับ โอ้ยโดนไปแต่ละดอกดูแถบด้านซ้ายนะครับโอ้โห เป็นปื้นไปแล้วครับ
แล้วก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับเบคแฮม
เดินขู่เลยครับดูเดินขู่เลยนะครับ อ่าโดนหมัดซ้ายเหมือนกัน
แหมก็ต่อยสบายขึ้นเลยครับเบคแฮมแต่ก็ยังประมาทไม่ได้ครับแม่ตอนนี้ครับพยายามจะลุ้นเอาหมัดเลยครับ ปาสคาล
สวยงามครับ รุกรับจับทางดึงโยกวางแข้งครับ อืมดูครับหลบนิดเดียวบังนิดเดียวดึงนิดเดียวครับ
แตกแล้วครับโอ้ยบริเวณเหนือคิ้วขวาค้รับ
โอ เละเลยครับ แม่น่าจะเป็นไฟที่ปัดข่าวเจ็บตัวนะครับไฟนี้ นี่ครับ โอ้ต้องชมเบคแฮมครับไฟนี้ต่อยดีนะครับ อ่าครับ แพทย์สนามดูนิดนึงครับ
โอ้โหใต้ตาก็บวมครับบริเวณคิ้วก็แตก อ่ะ
แม่สีหน้าโอ้ยสีหน้าแววตาแบบเซ็งๆครับปัดข่าว ไหวไหม อ่าไปต่อครับเหลือยี่สิบห้าวินาทีครับ อืม แพ้คะแนนกับแพ้น็อกเนี่ยมันต่างอารมณ์กันนะครับอ่าครับเบคแฮมเริ่มจะขยับโชว์บ้างครับอ่าครับ โอ้ยต้องชมปัดข่าวครับ
จิตใจนักสู้เต็มร้อยเลยครับปาสคาล
ครับ
ยัสเควิชจากฝรั่งเศส
แต่ว่าวันนี้เจอโจทย์ยากหน่อยครับเบคแฮมสองกาดครับแล้วมานิ่งๆครับดูครับ
ชัยชนะเป็นของเบคแฮมเขาใหญ่อาร์ทรีรีสอร์ทครับเอาชนะคะแนนปาสคาล ยัสเควิชไปแบบสุดมัน